การเช่าที่ดิน หมายความว่า ผลิตผลเกษตรกรรม เงินหรือทรัพย์สินอื่นใดซึ่งเป็นค่าตอบแทนการเช่าที่ดิน และหมายความรวมถึงประโยชน์อื่นอันใดอาจคำนวณเป็นเงินได้ที่ให้ผู้เช่าที่ดินหรือบุคคลอื่นได้รับเพื่อตอบแทนการให้เช่าที่ดินทั้งโดยทางตรงหรือทางอ้อม คำอธิบาย สิ่งดังต่อไปนี้สามารถจ่ายเป็นค่าเช่าที่ดินซึ่งผู้เช่าที่ดินให้เป็นค่าตอบแทนการใช้ที่ดินแก่ผู้เช่าที่ดิน 1 ผลผลิตเกษตรกรรม หมายถึง สิ่งที่ได้จากการทำเกษตรกรรม และรวมถึงผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่ได้จากการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร 2. เงิน 3. ทรัพย์สิน หมายถึง วัตถุที่มีรูปร่างหรือไม่มีรูปร่าง ซึ่งอาจมีราคาและอาจถือเอาได้ ทรัพย์สินที่มีรูปร่าง เช่น ที่ดิน บ้าน รถ ทรัพย์สินที่ไม่มีรูปร่าง เช่น กระแสไฟฟ้า หุ้นของบริษัท สิทธิในทรัพย์สินทางปัญญา เป็นต้น 4. ประโยชน์อื่นอันอาจคำนวณเป็นเงิน สิ่งที่มีมูลค่า ได้แก่ การลดราคา การรับความบันเทิง การรับบริการ การรับการฝึกอบรม หรือสิ่งอื่นใดในลักษณะเดียวกัน ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม ค่าเช่าที่ดินในเขตปฏิรูปที่ดิน ในเขตปฏิรูปที่ดิน มีการจัดให้เกษตรกรได้เช่าที่ดินเพื่อเกษตรกรรม และมีการให้ใช้ที่ดินสำหรับกิจการอื่นที่เป็นการสนับสนุนหรือเกี่ยวเนื่องกับการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม ซึ่งต้องจ่ายค่าตอบแทน เมื่อ สปก.กับผู้เช่าตามสัญญาเช่าเพื่อเกษตรกรรม หรือสัญญาเช่าเพื่อกิจการที่เป็นการสนับสนุนหรือเกี่ยวเนื่อง จะจ่ายค่าตอบแทนในรูปของค่าเช่า เนื่องจากเบื้องหลังของค่าเช่าเป็นค่าตอบแทนตามหลักทั่วไปของสัญญาโดย สปก.ได้กำหนดอัตราค่าเช่าแยกไปตามประเภทที่ดินหรือประเภทของสัญญา ดังนี้ 1. ค่าเช่าที่ดินเพื่อเกษตรกรรม ประเภทที่ดินของรัฐ ตามระเบียบคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม (คปก.) ว่าด้วยหลักเกณฑ์ วิธีการ และเงื่อนไขในการคัดเลือกและจัดที่ดินให้แก่เกษตรกร การโอนหรือตกทอดทางมรดกสิทธิการเช่าหรือเช่าซื้อ และการจัดการทรัพย์สินและหนี้สินของเกษตรกรผู้ได้รับที่ดิน พุทธศักราช 2564 ข้อ 41 กำหนดว่า อัตราค่าเช่าให้ใช้ตามอัตราที่ สปก.ประกาศกำหนดโดยความเห็นของ คปก.
คปก.ได้มีมติเห็นชอบอัตราค่าเช่าที่ดินเพื่อเกษตรกรรม ประเภทที่ดินของรัฐ ในการประชุม คปก.ครั้งที่ 5/2564 เมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน 2564 และ สปก.ได้จัดทำประกาศ สปก.เรื่อง อัตราค่าเช่าที่ดินเพื่อเกษตรกรรม ประเภทที่ดินของรัฐ ประกาศเมื่อวันที่ 2 มิถุนายน 2565 กำหนดอัตราค่าเช่าที่ดินดังนี้ 1. ที่ดินที่เช่าที่มีเนื้อที่ไม่เกิน 15 ไร่ ให้คิดค่าเช่าอัตราไร่ละ 100 ต่อปี 2. ที่ดินที่เช่ามีเนื้อที่เกินกว่า 15 ไร่ นอกจากการคิดค่าเช่าตามข้อ 1 แล้ว ให้คิดค่าเช่าสำหรับที่ดินส่วนที่เกินในอัตราร้อยละ 0.1 ของราคาประเมินทุนทรัพย์ที่ดินของกรมธนารักษ์ในปีที่จัดทำสัญญาเช่า โดยให้คิดค่าเช่าขั้นต่ำไร่ละ 100 บาทต่อปี และค่าเช่าชั้นสูงไม่เกินไร่ละ 600 บาทต่อปี 3. กรณีคำนวณค่าเช่ามีเศษเงิน เศษของบาทให้ปัดขึ้นเป็น 1 บาท ทั้งนี้อัตราค่าเช่าปรับปรุงตามการปรับปรุงบัญชีราคาประเมินทุนทรัพย์ที่ดินของกรมธนารักษ์ ค่าเช่าที่ดินเพื่อเกษตรกรรม ประเภทที่ดิน สปก.จัดซื้อ ที่ดินพระราชทาน ที่ดินบริจาค และที่ดินราชพัสดุที่กระทรวงการคลังอนุญาตให้ สปก.ใช้ดำเนินการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม ตามระเบียบ คปก.ว่าด้วยหลักเกณฑ์ วิธีการและเงื่อนไขในการคัดเลือกและจัดที่ดินให้แก่เกษตรกร การโอนหรือตกทอดทางมรดก สิทธิการเช่าหรือเช่าซื้อ และการจัดการทรัพย์สินและหนี้สินของเกษตรกรผู้ได้รับที่ดิน พุทธศักราช 2564 ข้อ 41 กำหนดว่า อัตราค่าเช่าให้ใช้ตามอัตราที่ สปก.ประกาศกำหนด โดยความเห็นของ คปก.คปก.ได้มีมติเห็นชอบอัตราค่าเช่าที่ดินเพื่อเกษตรกรรมสำหรับที่ดินอื่นนอกเหนือจากที่ดินของรัฐ ในการประชุม คปก.ครั้งที่ 5/2564 เมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน 2564 และ สปก.ได้จัดทำประกาศ สปก.เรื่อง อัตราค่าเช่าที่ดินเพื่อเกษตรกรรม ประเภทที่ดิน สปก.จัดซื้อที่ดินพระราชทาน ที่ดินบริจาค และที่ดินราชพัสดุ ที่กระทรวงการคลังอนุญาตให้ สปก.ใช้ดำเนินการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม ประกาศวันที่ 27 ธันวาคม 2564 ได้กำหนดอัตราค่าเช่าที่ดินดังนี้ 1. อัตราค่าเช่าที่ดินเพื่อเกษตรกรรม ประเภทที่ดิน สปก.
จัดซื้อที่ดินบริจาค และที่ดินราชพัสดุที่กระทรวงการคลังอนุญาตให้ สปก.ใช้ดำเนินการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม ให้คิดค่าเช่า โดยอ้างอิงมูลค่าที่ดินตามบัญชีกำหนดราคาประเมินทุนทรัพย์ที่ดินของกรมธนารักษ์ ในปีจัดทำสัญญาเช่าที่ดินเพื่อเกษตรกรรม ในอัตราค่าเช่าต่อปี เช่น ราคาประเมินทุนทรัพย์ที่ดินของกรมธนารักษ์ในปีที่จัดทำสัญญาเช่าที่ดินเพื่อเกษตรกรรมไม่เกิน 2,000 บาทต่อไร่ อัตราค่าเช่าที่ดินเพื่อเกษตรกรรม 60 บาทต่อไร่ต่อปี ราคาประเมินทุนทรัพย์ที่ดินของกรมธนารักษ์ในปีที่จัดทำสัญญาเช่าที่ดิน เพื่อเกษตรกรรมไม่เกิน 2,001 ถึง 5,000 บาทต่อไร่ อัตราค่าเช่าที่ดินเพื่อเกษตรกรรม 66 บาทต่อไร่ต่อปี ราคาประเมินทุนทรัพย์ที่ดินของกรมธนารักษ์ในปีที่จัดทำสัญญาเช่าที่ดินเพื่อเกษตรกรรมเกินกว่า 1 ล้านบาทต่อไร่ อัตราค่าเช่าที่ดินเพื่อเกษตรกรรม 600 บาทต่อไร่ต่อปี 2. ค่าเช่าที่ดินเพื่อเกษตรกรรม ประเภทที่ดินพระราชทาน ให้คิดค่าเช่าอัตราร้อยละ 3 ต่อปีของราคาที่ดินที่ สปก.กำหนดมูลค่าที่ดินให้กับสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ วงเล็บ ราคาประเมินทุนทรัพย์ที่ดินของกรมธนารักษ์ในปีที่ สปก.ได้รับที่ดินพระราชทาน 3. กรณีคำนวณค่าเช่ามีเศษเงิน เศษของบาทปัดขึ้นเป็น 1 บาท อัตราค่าตอบแทนใช้ที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์สำหรับกิจการที่เป็นการสนับสนุนหรือเกี่ยวเนื่องกับการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม อาศัยอำนาจความในมาตรา 30 วรรค 5 และมาตรา 19 วงเล็บ 12 แห่งพระราชบัญญัติปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม พุทธศักราช 2518 แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม วงเล็บฉบับที่ 3 พุทธศักราช 2532 ประกอบกับข้อ 10 แห่งระเบียบคปก.ว่าด้วยหลักเกณฑ์ วิธีการและเงื่อนไขในการอนุญาต และการให้ผู้รับอนุญาตถือปฏิบัติในการใช้ที่ดิน หรืออสังหาริมทรัพย์สำหรับกิจการที่เป็นการสนับสนุน หรือเกี่ยวเนื่องกับการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม พุทธศักราช 2541 และมติประชุมคปก.ในการประชุมครั้งที่ 5/2564 เมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 ได้ออกประกาศคปก.เรื่อง หลักเกณฑ์การกำหนดอัตราค่าตอบแทนการใช้ที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์สำหรับกิจการที่เป็นการสนับสนุนหรือเกี่ยวเนื่องกับการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม พุทธศักราช 2565 ประกาศ ณ วันที่ 21 พฤษภาคม 2565 โดยมีการกำหนดค่าตอบแทนเป็นไปตามบัญชีแนบท้ายประกาศ เช่น กิจการทางวิชาการเกษตร การสาธิต การทดลอง เพื่อประโยชน์ทางการเกษตร อัตราค่าตอบแทนร้อยละ 0.5 ของมูลค่าทรัพย์สิน เป็นต้น